ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำ ข้อแยกทองเหลืองนะครับ ข้อแยกทองเหลือง สารพัดประโยชน์นะครับ นอกจากไปแยกเตา ที่ต่อพ่วงกัน เยอะๆนะครับ เวลาการโยกย้ายเนี่ยยกลำบาก ก็ใช้ตัวนี้เข้าไป แยกเพื่อสะดวกในการขนย้าย พร้อมกับนั้นนะครับ สารพัดประโยชน์อีกชิ้นหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตนะครับเป็นพวงมาลัย พวงมาลัยกับแกนกลางเนี่ย โดยมาก รถโฟล์คลิฟต์นะครับ ก็จะเอาไปใช้กับ ถังแก๊สหุงต้มเนี่ยแหละครับ เพื่อจะไปใช้แก๊สในรถยนต์นะครับ ก็ใช้ ตัวนี้ เป็นเหมือนสาย pigtail นะครับ คือสายตัวนี้หัวท้ายก็เข้าถังก็เข้ารถยนต์นะเพื่อกับรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ก็ใช้แกนพวงมาลัยสองข้างก็ได้นะครับ สารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่างนั้นนะครับ บางทีนะครับ งานเดินท่อในอาคาร ห้างสรรพสินค้าภัตตาคารนะครับ ที่งานเดินท่อใหญ่ๆเนี่ย โดยมากจะเดินท่อโดยส่งแก๊สมาแรงดันสูง ใช้กับเตาแม่ค้า ทีนี้ เราจะใช้เตาแก๊สที่แรงดันต่ำ อย่างเช่นหม้อหุงข้าวใช้แก๊สหรือแก๊ส แรงดันต่ำเนี่ย เราก็ต้องลดความดันของแก๊สนั้นมานะครับ นี้เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็ต้อง เขาจะมีสาย มีหางปลาโผล่ออกมาจากท่อนะครับ เราก็ต้องแปลงนะครับ แปลงจากท่อนั้นน่ะเพื่อจะเข้ามา กับหัวปรับและหัวปรับเนี่ยก็จะ แปลงแก๊สให้แรงดันต่ำลงไป เพื่อให้ใช้ได้กับแก๊สเตาแก๊สแรงดันต่ำ อย่างเตาพวกเตาปิ้งย่าง หรือหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับนะฮะตัวนี้ไอ้ข้างนี้นะครับที่หางปลาเนี่ยก็ต่อสายเข้าไป ที่ท่อ ที่เขาเดินเดินลายมานะครับ เราก็ตัวนี้นะครับเป็น วาล์วเหมือนวาล์วถังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกลียวในเนี่ยเราก็เอาเกลียวในแรงหัวแก๊สแรงดันต่ำเนี่ยใส่เข้าไป ส่วนปลายหางปลาตัวนั้นก็เดินเข้าท่อไปโดยใช้สายอ่อนเข้ามานะครับ แล้วตัวนี้ก็ต่อสายแก๊สเข้า เข้าเตาที่เราใช้นะครับ ตัวนี้คือตัวแปลงนะครับ บางทีเนี่ยหายากมากนะครับ หายากมากนะครับ ก็คุณลูกค้าดูสินค้าตัวนี้แล้วนะครับ คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาทักนะครับ เพื่อจะไปใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับ เพราะมันหายากจริงๆ เป็นวาล์วทองเหลืองอย่างนี้เราสั่งทำพิเศษนะครับ ก็ดู ที่ผมใช้นะครับนี่ครับเป็นการต่อท่อ ระหว่างเตา เตาแก๊ส เตา เตาทำขนมครกนะฮะนี่สมมตินี้เตาคือทำครกนะครับ สามารถแยกทีละเตาทีละชุดทีละชุดได้นะครับ เพราะว่าเวลาโยกย้ายเนี่ยมันลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากใช้เตาขนมครกแล้วก็ใช้กับเตาพวก เวลาโต๊ะจีนเนี่ยจะใช้เตา เค บี ห้า ต่อยาวกันเลยนะครับบางทีถังเดียวเนี่ยใช้เตาที สามสี่ ตัวเลยแล้วเวลาโยกย้ายเนี่ย ไม่ต้องมาถอด เข็มขัดนะครับหรือกีบล็อกเนี่ยเราใช้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยแยกทีละตัวหรือตัวนะครับก็ยกกันทีละชิ้นละชิ้นได้นะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับนี่ครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับเป็นทองเหลืองแท้นะครับทองเหลืองแท้ทนทานไม่ต้องไม่ต่อ ใช้ทนตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับก็เพียงแต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้นะครับใช้เทปพันเกลียว นะฮะแค่นั้นเองนะครับ เทปพันจริงๆมันมีสารพัดประโยชน์แม้กระทั่งตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ เยอะเลยนะครับกรณีบางทีท่อออกมามินเกลียวเกลียวนอกมาตั้งแบบเนี้ย ตั้งออกมาเงี้ยเราไม่สามารถที่เอาสายเสียบได้เราก็ซื้อตัวนี้ไปเฉพาะตัวนี้ก็ได้หางปลาเนี่ย ไปต่อตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ